สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะต้องมาหารากที่เป็นจำนวนจริงจากสมการตัวนี้ นะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วๆไปที่เราจะทำกันคือ เราจะพยายามคูณเข้า นะครับ คูณกระจายเข้าไปในทุกๆวงเล็บนะครับ แล้วก็ย้ายข้าง 10 ไปลบเพื่อให้ฝั่งหนึ่งของสมการเป็น0แล้วเราก็ทำการแก้สมการนะครับ ซึ่งถ้าเราลองทำด้วยวิธีนั้นนะครับ ก็จะค้นพบว่าตัวของสมการเนี่ยไม่ได้เอื้อ ให้เราคำนวณแบบนั้นได้ตรงๆ แล้วก็แก้สมการด้วยการหารสังเคราะห์หรืออะไรหรือความรู้ชั้นสูงนะครับ ซึ่งในข้อนี้ครับเขาเน้นไปที่ ลักษณะของการมองตัวแปรซ้อนตัวแปรหรือพยายามจัดรูปตัวแปรแทนนะครับ ดังนั้นวิธีการที่ครูจะนำเสนอในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะไม่ใช่การที่คูณเข้าไปทั้งหมด แล้วก็ย้ายข้างเพื่อให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น0นะครับ แต่จะเป็นการ พยายามมองการจัดรูปนะครับ สิ่งที่อยากให้สังเกตสิ่งแรกครับ คือ สังเกตเจ้าตัวสัมประสิทธิ์ตัวนี้นะครับ 2 3 5 แล้วก็ 30 นะครับ ถ้าเราพยายามที่จะจัดรูปมันเนี่ย สังเกตว่าถ้าเราเอา2คูณ3คูณ5เข้าไป เราจะได้สัมประสิทธิ์ที่เป็น 30 ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัว x เวลาที่คูณกันครับ เราจะกลายเป็น x ยกกำลัง 3 ในขณะที่ x ฝั่งนี้เป็น x กำลัง 1 นะครับ คู่กันเราอาจจะจัดรูปได้ลำบากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งถัดมาครับที่จะให้สังเกตก็คือถ้าเราลองจัดรูปตัวนี้ครับ โดยเปลี่ยนการคูณเป็น นำเจ้า 2x มาคูณกับ 30 เพื่อให้ได้ 60x นะครับ แล้วก็นำ3คูณ5ได้ 15 จะเห็นว่าสีแดงที่ไฮไลท์อยู่อะครับ จะเป็น 1 ใน 4 ของสีน้ำเงิน ที่ไฮไลท์อยู่นะครับ ซึ่งตัวสีน้ำเงินได้ 60 ตัวสีแดงได้ 15 ถูกไหมครับ เป็นสีเท่าซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าเราลองจับคูณกันอย่างที่ครูไฮไลท์ไว้นะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือนำ 2x บวก1คูณกับ 3x บวก1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 60x ยกกำลัง2นะครับสำหรับสัมประสิทธิ์คู่หน้า นะครับนำ 2x เข้าไปคูณที่ตัวหลังก็กลายเป็นบวกด้วย 2x นะครับนำ1คูณกับ 30x ครับก็กลายเป็นบวก 30x แล้วก็1คูณ1ตัวสุดท้ายครับก็บวก 1 อันนี้คือตัวแรกสีน้ำเงินคูณกัน ถัดมาครับเป็นสีแดง สีแดงก็จะเกิดจาก3คูณ5ได้ 15 x คูณ x เป็น x ยกกำลัง2ครับ 3x คูณ1เป็น 3x 1คูณ 5x เป็น 5x ครับ แล้วก็1คูณ1ได้ 1 นะครับ นี่ส่วนสีแดง แล้วก็ทางขวามือครูยังลอกมาเหมือนเดิมคือเท่ากับ 10 แบบนี้นะครับ ถ้ารวบสมการแล้วครับ เราจะได้เป็น 10 x กำลัง2บวก 32 x แล้วก็บวก1นะครับ ตัวขวาครับ สีแดงรวบได้เป็น 15x ยกกำลัง2บวกกับ 8x แล้วก็บวก1แล้วก็เท่ากับ 10 แบบนี้นะครับ ซึ่งสังเกตตรงนี้ครับว่าที่เราพูดกันว่าเป็นสีเทาครับ แล้วครูลองให้ดูตรงสีชมพูตัวนี้ครับ สีชมพูที่ไฮไลท์ซึ่งกันและกันครับ ถ้าครูดึงตัวร่วม 4 ออกมาจากตัวข้างหน้าครับ ตัวข้างในจะเหลือ 15x ยกกำลัง2บวก 8x แล้วก็ค้างบวก1ไว้นะครับ บวก1แบบนี้ ตัวข้างหลังครับ เราก็จะมีสีแดงถูกไหม แล้วก็ 15x ยกกำลัง2บวก 8x ใส่วงเล็บไว้ครับ แล้วก็ตามด้วยบวก1แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ เลข4ที่ครูดึงตัวร่วมออกมาครับ ครูเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนิดหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกคนจะเห็นว่ามีสีชมพูที่เหมือนกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ จุดนี้เองครับที่ครูบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนตัวแปรซ้อนตัวแปรไปนะครับ เพราะว่าในจุดนี้ครูจะเปลี่ยน 15x กำลัง2บวก 8x ให้เป็นตัวแปรอื่นๆ ในที่นี้ครูก็ยกตัวอย่าง เช่น ถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวแปร y ไปครับ ให้ y เป็น 15x กำลัง2บวกกับ 8x นะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้เราก็จะได้เป็น 4y ครับ บวกด้วย 1 ในวงเล็บสีน้ำเงิน ถ้าเป็นสีแดงครับ เราก็จะได้ y บวกด้วย 1 ทั้งขวามือยังคงเหมือนเดิมนะครับ คือเท่ากับ 10 แบบนี้นะครับ เมื่อเรากระจายเข้าไปครับ คราวนี้ลองคูณกระจายดูครับ ในการจัดรูป 4y คูณ y ได้ 4y ยกกำลัง2นะครับ 4y คูณ1ก็เป็น 4y บวกอีก y แล้วก็บวกอีก1นะครับ บวก y ตรงนี้และบวก1ตรงนี้นะครับ แล้วก็เท่ากับ 10 ย้ายข้างมาครับ จะได้เป็น 4y ยกกำลัง2บวก 5y ลบด้วย 9 ครับ เท่ากับ 0 ลบ 9 มาจากย้าย 10 ตัวนี้ครับ ที่เป็นบวกมาเป็นลบที่ตัวนี้ เจอกับเลข 1 เลยเหลือลบ 9 นะครับ ฉะนั้น ตัวนี้ครับพอเราแยกตัวประกอบตัวข้างล่างเราจะได้เป็น y ลบ1ครับแล้วก็ 4y บวก9ครับเท่ากับ0แบบนี้ นะครับแสดงว่าณตอนนี้ครับเรามี2คำตอบ คำตอบแรกคือ y ของเราครับ y ลบ1เท่ากับ0นะครับกรณีที่ y ลบ1เท่ากับ0นั่นแปลว่า y เราก็จะเท่ากับ1แต่ y ของเราครับที่ทำไว้ตอนแรก มันคือ 15x กำลัง2บวก8ครับ เท่ากับ1แบบนี้นะครับเปลี่ยนสีม่วงกลับมานะครับเปลี่ยนตัว y กลับมาเป็นตัว x นะครับแล้วเมื่อเราทำการย้ายข้างครับ เราจะได้เป็น 15x ยกกำลัง2บวก 8x ลบ1เท่ากับ0ครับ จะเห็นว่าตัวนี้ถ้าแยกตัวประกอบปกติเราแยกไม่ได้นะครับแต่ว่า เรามีตัวช่วยครับคือสูตรของ พหุนามกำลังสองนะครับซึ่งสูตรก็คือ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นะครับเมื่อ a เป็นสัมประสิทธิ์ตัวหน้า x กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้ a ของเราก็จะเป็น 15 b ก็จะเป็น 8 นะครับแล้วก็ c ของเราเป็นลบ1แบบนี้นะครับเราก็จะแทนค่าลงไปครับ ได้เป็น ลบ4ครับบวกลบ square root b กำลังสองครับก็คือ อ๋อไม่ใช่ลบ4ครับลบ8บวกลบ square root ครับ b กำลังสองคือ8คูณ8เป็น64ลบด้วย4ครับ 4a คือ15เป็น60แล้วก็ c เป็นลบ1แสดงว่าเป็นบวก60แทนครับ แล้วก็ส่วนด้วย2คูณ a ก็คือ2คูณกับ15นะครับ อันนี้ขออนุญาตทำต่อนะครับ กลายเป็น x เท่ากับ นะครับ ลบ8คูค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ ลบ8บวกลบ square root square root ข้างในเป็น root 124 นะครับ ซึ่งมี 4 คูณ 30 อยู่ข้างใน root นะครับ square root ของ 124 มันคือ 2 คูณ 2 คูณด้วย 31 รากนี้เป็นรากที่ 2 นะครับ ดึง 2 เลขที่เหมือนกันออกมา ก็เหลือ2 root 31 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 2 คูณกับ 15 ครับ จะเห็นว่า 2 ก็ตัดได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ กลายเป็นลบ4บวกลบ square root 31 ส่วน 15 นะครับ ซึ่งคำตอบนี้เป็นจำนวนจริงไหม เป็นจำนวนจริงนะครับ เพราะว่าข้างในไม่ได้ติดลบนะครับ ตามทฤษฎีนะครับ ก็มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนั่นเอง ทฤษฎีที่ว่าก็อยู่ในหน้าแรกเลยนะครับ ที่บอกว่าถ้าสมมติว่าข้างในตรงนี้เป็นบวกครับ แปลว่าเราจะมี 2 รากครับ ตรงนี้บอกว่าเป็นบวก 2 รากเป็นจริงนะครับ เป็นรากจริงคือคำตอบเป็นจำนวนจริงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่เราได้ 2 คำตอบไปแล้วที่เป็นจำนวนจริง ทีนี้ยังไม่หมดครับ กรณีแรกเพิ่งผ่านไปครับ กรณีที่ y ลบ1เท่ากับ 0 อีกกรณีหนึ่งครับ 4y บวก9เท่ากับ 0 ครับ ขออนุญาตยกมาเขียนทางขวามือนะครับ กรณี 4y บวก9เท่ากับ 0 ครูก็จะย้ายข้างไปนะครับ จะได้ y ครับเป็นลบ9ส่วน4นะครับ แล้วก็ตัว y ของเราเหมือนเดิมเลยครับ ย้อนกลับไปจากสิ่งที่เราให้ไว้มันคือ 15 x ยกกำลัง2บวก8นะครับ บวก 8x นะครับ แล้วก็ที่เท่ากับลบ9ส่วน4ครูย้ายมาเป็นบวก9ส่วน4เลยนะครับ เท่ากับ 0 ถึงตรงนี้ครับ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือใช้สูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลบ b คือลบ8ครับ บวกลบด้วย square root b กำลัง2ก็คือ8 8 64 ครับ ลบด้วย 4 ครับ a คือ 15 c คือ 9 ส่วน 4 นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 2 เท่าของ a คือ 15 อีกนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่า 4 ตัด 4 ได้ครับ แต่ 15 คูณกับ 9 ครับ แล้วไปลบออกจาก 64 เราจะได้เป็นลบ 71 นะครับ ติดอยู่ใน square root บวกลบลบ 8 ส่วนด้วย 2 คูณ 15 ครูก็เขียนเป็น 30 ไปเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาที่สำคัญจากเทียบจากทฤษฎีเมื่อสักครู่ครับ ถ้าข้างในติดลบแบบนี้แปลว่าไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ในกรณีที่ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือไม่มีคำตอบที่เขาต้องการ เพราะเขาต้องการคำตอบที่เป็นจำนวนจริงตรงนี้ นะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ถามว่าตอบอะไรครับ ตอบตัวนี้ แต่ว่าเขียนเคลียร์ให้ชัดนะครับ เพื่อการตอบ คำตอบข้อนี้มี 2 คำตอบคือคำตอบแรกคือลบ4บวกด้วย square root 31 ส่วนด้วย 15 นะครับ และอีกคำตอบหนึ่งคือ ลบ4ลบด้วย square root 31 ส่วนด้วย 15 บวกลบตรงนี้ก็คือบวกหรือลบนะครับ มี 2 คำตอบ ที่เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ซึ่งจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าสมมติเราคูณเข้าไปทั้งหมดนะครับครูแอบใบ้ให้นิดนึงครับ เราจะได้ผลคูณทั้งหมดของตรงเนี้ยคือ 900x ยกกำลัง4บวก 960x ยกกำลัง3บวก 331x กำลัง2บวก 40x แล้วก็บวก 1 แล้วก็จะจับมาเท่ากับ 10 ด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถหารสังเคราะห์ได้นะครับ เพราะว่าสังเกตว่าจำนวนที่จะเอามาหารสังเคราะห์ได้นั้นค่อนข้างยากเลยนะครับ ถ้าสมมติใครมีความรู้ในขั้นที่สูงกว่าสมการกำลังสองที่เรียกว่าหารสังเคราะห์ นะครับ เราแทบจะไม่มีโอกาสได้นึกถึงเลขเหล่านี้ในการที่จะนำมาใช้หารสังเคราะห์เลย เพราะฉะนั้น หลักสำคัญของข้อนี้จึงเป็นการพยายามที่จะจัดรูปนะครับ แล้วก็ดึงตัวร่วมจัดตัวแปร y ออกมาให้ได้ นะครับ แล้วก็ค่อยๆนำค่า y ที่ได้ตรงนี้ไปแยกกรณีเป็น 2 กรณี แล้วก็แทนค่า y กลับไปเป็นตัวแปร x จึงได้มาเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองครับ